เชื่อมได้บ่นี่บ่ลื้อนี่
แดดบ่
แม่นจ้ะแฮ่
มันจับอีหยังวะ
<laughs>
บ่ลือ บ่ลือมันมีอัน มันมีล้อแม่เหล็กนะล้อแม่เหล็กอยู่นี่เวลานั่นเวลาเราเชื่อมเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่ากระแสไฟมันสิ spark นะครับมันสิ
จ้ะ
มันสินั่นจะเป็นให้ดีนะถอดชุดล้อแม่เหล็กให้ได้บ่
ถอดชุดนี้ออกบ่จ้ะ
ใช่เพราะว่าเวลาเชื่อมนะกระแสไฟเชื่อมมันจะโดนนะครับโดน spark เลย
จ้ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บดีมันมันสิเฮ็ดให้ อ่าขดลวดข้างใน มีปัญหาได้
จ้ะ
ถอดให้แหน่เด้อ
เพิ่นว่าให้ถอดแบบนี้ก่อนบ่
เออ ถอดชุดนี้ออกกันนะ
เอาขึ้นไปก่อนบ่
อันนี้มันน็อตน็อตเบอร์สิบเป็นบ่
น็อตเบอร์สิบแม่นบ่หม้องที่แตก
อันนี้ถอดถอดให้ได้ก็ถอดเด้อนี่เด้อ
อ๋อแถวนี้เนาะ
อืม
เออมันเป็นไฟนะถอดรถ
จ้ะจ้ะ
อืม
ไปเอาไปถอดวันนี้นี่ไปลื้อซะก่อน
ได้จ้ะ สร้างกับบ่มานำ
ให้
รถสร้างค่ะแล้วที่
ยกไก่บ่
อะไรกันจ้ะ
ยกไก่บ่
อยู่ไกลอยู่จ้ะ
ไปร้านมอเตอร์ไซค์เด้อเขายิงออกให้เบิดเดียว
อ๋อจ้ะมอไซค์
เสียบ่กี่บาทดอกบอกขอเขา ขอเขาถอดให้
นี่นี่เลยขี้เข้าไป ขี้เข้าไปมองอันไฟแดงเลยไปจังหน่อยน่ะ
อืม
อ๋อให้เพิ่นไอ้นี่อันนี้
เออยิ่งพอกัน
เออ
อันนี้กับอันนี้ให้เนาะ
ไฟกับเออนี่ออกให้เออ
พอเดี๋ยวมันจะแบบนี้
ถ้าเอาลวงไปมันจะไปไกลโพด
เออ
แม่นอยู่ไปอันเช้าคุณอาอยู่ไกลอยู่
หน้าผู้คนน่ะ
โอเคโอเคเอาตามนั่นตามนั่น ครับผมหลังจากเมื่อกี้นี่ให้ลูกค้าไปถอดเนาะเพราะว่าบ่มีเครื่องมือถอดนะครับ นะครับเพิ่นจะเอามาเชื่อมแค่นี้ครับ แล้วมันค่าล้อแม่เหล็กนะครับ ก่อนจะเชื่อมเวลากระแสไฟฟ้าที่มีล้อแม่เหล็กนะครับมันจะ spark กันนะครับเฮ็ดให้อะไรข้างในเสียหาย เลยต้องไปรื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่จะเชื่อมอลูมิเนียมนะครับหรือว่าเชื่อมเหล็กที่มี ล้อแม่เหล็ก มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเขาต้องเอาออกก่อนนะครับมันจึงสิบ่เกิดการ spark เพราะว่าการไหลของแม่เหล็กนะครับมันเกิดดูดออกหาเฮ็ดให้เกิดอันตรายครับเจ้าของได้ครับผม ครับ การเชื่อมกับบางคนอาจจะอาหาเหล็กสอดนะครับทำแกนนะครับแกนตัวนี้บ่แม่นว่าเป็นห้ามิลบ่ครับหรือหกมิลห้ามิลนะ นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะไว้แค่นี้นะครับผม ก็ได้เป็นแนวทาง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ